รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้เรายังคงมีสาระธรรมนำสมัยที่จะช่วยให้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมาฝากกันต่อค่ะ
โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพภาวนาวิกรมแห่งวัดปราสาทดินจังหวัดชัยภูมิก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วค่ะไปติดตามกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ถ้าเราปฏิบัติปรับจิตแล้วเจริญสติตามหลักสติปัฏฐานสี่เนี่ยกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญยิ่งขึ้น จะได้ไหมล่ะ ต้องจำให้ได้เด้อนี่เขียนไว้เหมือนอย่างนั้นนี่พ่อก็ชอบใจอย่างนี้เลยถ้าเขียนไว้อย่างนี้พ่อก็ชอบใจแล้วจะได้เอาไปสอบไปสวนไปจบไปฟ้องหลักการปฏิบัติที่ได้ผลอย่างหนึ่งก็คือหนึ่ง ปรับ พ่อก็บอกแล้วปรับ อินทรีย์ให้มันเสมอกัน อินทรีย์เสมอกันอะไรอินทรีย์ทางกายก็นี่แหละ ปรับให้มันเสมอกันจะเดินจงกรม เดินก็ไม่ใช่เดินอย่างเดียวต้องยืน ใช้พื้นที่ก็ประมาณ4 เมตรเนี่ยเดินกลับไปกลับมายืนก็ เนี่ยยืนพอยืนแล้วก็ให้ ตั้งจิตสำนึก ให้มันรู้ว่ายืนมันเป็นอย่างนี้ ให้มันรู้ชัดๆยืนเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนนั่งไม่เหมือนนอนแล้วก็จะกลับก็กลับเดินกลับ กลับก็ใช้คำว่ากลับกลับหนอกลับหนอกลับหนออย่างวัดมาท่ายก็ได้กลับหนอกลับหนอกลับหนอก็พอกลับตรงทางแล้วก็ยืน ตั้งสร้างจิตสำนึกให้มันรู้ว่ายืนนี่ชัดๆก็ยืนให้มันรู้ยืนจริงๆนี่แหละก็จะเดินก็เดินนี่แต่ก่อนพวกก็ใช้แบบธรรมชาตินั่นแหละ แบบวัดมหาธาตุนะวัดมหาธาตุก็ใช้แบบ ไปเรียนมาจากพม่า ใช้แบบ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยืนหนอยืนหนอ หยุดหนอหยุดหนอยืนหนอยืนหนออยากกลับหนออยากกลับหนอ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 ยืนหยุดหนอหยุดหนอยืนหนอยืนหนออยากเดินหนออยากเดินหนอเนี่ยเราก็ใช้อย่างนั้นแหละ แต่ พอตอนหลัง ทำไมจึงหยุด ที่หยุดสอน หยุดทำ เนี่ยก็โยมมีโยมบางคน แกจะฟังไม่ชัดหรือเปล่าเวลาพ่อพาเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแกฟังไม่ชัดใจหูไม่ดีหรือเปล่า ก็เกิดความรู้สึกในจิตโอ้ย นานตั้ง2 ปี 3 ปีแกจึงเผยออกมาให้คนได้ยิน เผยออกมายังไงเผยความในใจว่าเอ๊ หลวงพ่อสอนกรรมฐานพาเดินนั่นน่ะขวาท่านทำไมท่านบอกให้เราว่าไก่ย่างไก่ย่าง แกจะหูไม่ดีหรือเปล่าหรือจะแกอยากกินไก่ย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไก่ย่างทำไมหลวงพ่อพาเราว่าอย่างนั้น ว่าไก่ย่างไก่ย่างเวลาเดินจงกรมเนี่ย โอ้ยกว่าจะอธิบายให้รู้ชัดเด็กให้รู้เข้าใจเด็กก็นานเหมือนกันนะเพราะความมันฝังจิต นะเพราะนั้นก็เขาก็เลยหยุดเอาธรรมชาติเลยป่ะนะเอา ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายธรรมดาเนี่ยนี่อันนี้ เรียกว่าถ้าสมมติว่าเราอยากให้มันได้ สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณิ สัมมาญาณะเนี่ยเราต้องพยายาม ตั้งจิตแล้วก็เดินจงกรมซะก่อนยังค่อยนั่ง แต่อย่าไปเดินนาน นั่ง สมาธิแล้วอย่าไปนั่งนาน ที่พ่อพูดตอนแรกบอกว่าเดินนานเกินไป วิริยะมากไป จิตมันฟุ้ง จำไหมนะ นั่งนานเกินไป สมาธิเกิด ไม่ใช่สัมมาสติไม่ใช่สัมมาสมาธิไม่ใช่สัมมาญาณะ เป็นมิจฉาสติมิจฉาสมาธิมิจฉาญาณะอาการของมิจฉาสติมิจฉาสมาญาณะ ทำให้จิตของเราง่วงซึมสลึมสลือสับประงกงอกง่วงมันก็เกิดแล้วแก้ยากด้วย นั่งนานเกินไปสมาธิมากไปมันเป็นมิจฉาสติมิจฉาสมาธิมิจฉาญาณะ เดินนานเยินนานเกินไป มันก็ วิริยะมากไป ความฟุ้งมันก็เข้ามาแทน ผลสุดท้ายไม่หลับก็ ฟุ้งไม่ฟุ้งก็หลับโอ้ยพ่อทำอย่างนั้นมาตลอดอันนี้เกี่ยวกับการทำสมาธิเกี่ยวกับการเจริญสตินะ ต้องพยายามปรับให้ได้ปรับจากที่พ่อพูดเนี่ยพยายามปรับพระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ร่างกายเหมือนรถมีล้อสี่ล้อท่อเสียเก้าท่อ ท่านภาษาบาลีท่านบอกว่าสรีระอันตังยนคือสรีระจตุจักกังมีจักเซ จตุก็แปลว่าสี่จักก็แปลว่าล้อ มีล้อสี่ล้อนวัทวารังมีทวารเก้า ก็คือท่อเสียเก้าท่อตาสองหูสองจมูกสอง ปากหนึ่งเป็นเจ็ด ทวารหนักทวารเบาเนี่ยโอ้ยรถ กี่ท่อกี่ล้อกี่ล้อมันก็มีแค่ท่อเสียสอง แต่คนมันทำไมท่อเสียมันมากเหลือเกิน ตาสองหูสองจมูกสองปากหนึ่งทวารหนักทวารเบาของออกมาเสียเท่านั้น จึงทวารหนักทวารเบาเนี่ยโอ้ยต้องหาที่ปกที่ ปิดให้เม็ดเช็ด เนี่ย ขนาดนั้นยังไม่พอยังซึมออกมาทุกขุมขน ลองไม่อาบน้ำสัก5 วันลองดุนนะ เฮ้ยเนี่ย กลิ่นปฏิกูลมันออกมา จากสวนพุทธเจ้าท่านพูดนั่นแหละ อัตภาพร่างกายเราเขาได้ทางเป็นรังของเชื้อโรค มีอะไรมันก็เอาโรคกลับมาหมดมีตาก็โรคตามามีจมูกโรคจมูกมีปากโรคปากมีฟันตับไตไส้พุงอะไร ตามมาหมด มันเอาตามมาโอ้ยโรคเขาได้ทางเป็นรังเชื้อโรคพระพระก็นางเปื่อยเน่าสกปรก ทำไมมันจึงสกปรกทุกคนรู้น่ะโอ้ยกินแต่ของปฏิกูลว่าควายช้างม้าหมูหมาเป็ดไปกินหมด กบเขียดจิ้งกกทางจิ้งจกคางคกอะไรกินหมดจิ้งกือก็กิน นี่อันนี้ กินแต่ของเอาไปโอ้ยไป ฝังอยู่ในกระเพาะเป็นป่าช้าฝังซากศพของสัตว์ทั้งหลาย มันก็เลยมีแต่ของปฏิกูลมันออกมาซึมออกมาทุกขุมขน นี่อันนี้คุยให้ฟังว่า เราทุกคนจะถ้า จะปฏิบัติได้ผลเนี่ยต้องปฏิบัติให้ถูกปรับอินทรีย์ให้มันพร้อม ยืนเดินนั่งให้พอๆกัน นั่งนานเท่าไหร่ แรกๆก็อย่าไปนั่งนานสมมติถ้าจะตั้งนาฬิกา10 นาทีหรือ20 นาทีนั่ง10 นาทีเดิน10มาเดินซะก่อนเดินซะก่อนจะมานั่งจะได้ผล ถ้าไปนั่งเลยเนี่ยโอ้ยไม่ปรับสมดุลไม่ได้ก็เกิดแต่มิจฉาทิฏฐิมิจฉาญาณะ ถ้าเราปรับสมดุลได้จะเกิดแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิสัมมาญาณะ แล้วเราก็จะได้ ปฏิบัติถูกหลักถ้าเจริญสติแล้ว เจริญสติแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมอะไรเกิด เกิดตรงไหนเกิดเวลาไหน เกิดเวลาที่เรากำหนดรู้ ท่านบอกว่ากำหนดรู้ครั้งแต่ละครั้งนะลดทุกข์ไป7 ชาติ ลดการเกิดไป7 ชาติ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละทุกคนถ้าได้เดินจงกรมและปฏิบัติสมาธิถูกแบบเนี่ย ลด การเกิด7 ชาติลดทุกข์ไป7 ชาติคือถ้าไม่เกิดมันก็ไม่มีทุกข์ แล้วจะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆสุดท้าย ท่านบอกว่า พระโสดาบัน ปฏิบัติ อย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยท่านบอกว่า จะเว้นเรียกว่าสัตตกตุปรสัตตกตุปรมะจะเกิดแค่7ชาติ อย่างพวกเราเนี่ย พวกเราปฏิบัติเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าพระอริยบุคคล8พวกเราอยู่ในประเภทที่1ถ้าคนไหนสามารถปฏิบัติ ได้สัมมาทิสัมมาสมาธิสัมมาญาณะปฏิบัติสมาธิก้าวหน้าแล้วปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ เรียกว่า สัตตกตุปรมะเกิดอีก7ชาติ ถ้าปฏิบัติเคร่งขึ้นมาหน่อยปานกลางก็โกลังโกละ7ชาติ ถ้าปฏิบัติแค่จริงๆไม่ห่วง ไม่ห่วงไม่กระทั่งเป็นไม่ห่วงไม่กระทั่งตายไม่ห่วงอะไรอะไรไม่ติดอะไรเนี่ย ในภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันเนี่ย ก็คือละสังโยชน์ได้3ข้อ ก็เกิดแค่เอกพีชีคือชาติเดียว พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าภิกษุไม่ประมาท บำเพ็ญเพียรเผากิเลส ตั้งสติ ไว้กับ อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน และอิริยาบถย่อย อิริยาบถสี่อิริยาบถใหญ่สี่อิริยาบถย่อยก็เคลื่อนไหวไปมา อาบน้ำซักผ้ากวาดบ้าน บ้วนน้ำลายคายน้ำถ่ายปัสสาวะ เคี้ยวอาหารกลืนอาหารเนี่ย ตั้งสติกำหนดรู้แล้ว จิตจะอยู่เฉพาะภายใน เมื่อจิตอยู่เฉพาะภายในแล้ว ความรู้สึกนี้ทั้งสับสนวุ่นวายทั้งหลายจะ ค่อยจืดค่อยจางค่อยวางค่อยคลายออกไป แล้วต่อแต่นั้นเธอก็จะจิตอยู่เฉพาะภายในก็จะ แน่วแน่แนบแน่นคงที่ มีธรรมเอกผุดขึ้น แล้วตั้งมั่น นี้ชื่อว่าภิกษุเจริญ สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเคี้ยวอาหารก็ไม่ใช่เคี้ยวเฉยๆ ก็เคี้ยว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 นี่ตั้งจิตสำนึกให้รู้ระลึก ตลอดเวลานั้นแหละเรียกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ในการเจริญอานาปานสติในการเจริญกายคตาสติ ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ ทุกอิริยาบถ แล้วสำคัญที่สุด ถ้าเราทำอยู่เรื่อยๆเนี่ย จิตจะแน่วแน่แนบแน่นอยู่เฉพาะภายใน แน่วแน่อยู่ภายในแล้วธรรมเอกก็จะเกิดขึ้นอะไรธรรมเอก เอกคตาจิต เอกคตาจิตนี่เป็นอารมณ์ของ ฌานสี่ ฌานมีสี่ปฐมฌานมีอารมณ์ห้าวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ทุติยฌานอารมณ์แค่สาม วิตกวิจารหายไป เหลือแต่ปีติ สุขเอกคตา แต่เหลือฌาน มีอารมณ์สองเหลือแต่ปีติ เอาเหลือแต่สุขกับเอกคตา จตุตฌานอารมณ์เป็นหนึ่ง เอกคตาจิต อารมณ์เป็นเลิศอันเป็นหนึ่งก็คือ สามารถที่จะ ควบคุมจิตให้เป็นหนึ่งได้โดยเอา อุเบกขาเข้ามาแทนอะไรเกิดขึ้นสติรู้ อุเบกขาเข้ามาแทน ไม่ไหวไปหาชอบไม่เพี้ยนไปหาสุขไม่เพี้ยนไปหาทุกข์ไม่เพี้ยนไปหาชอบไม่เพี้ยนไปหาไม่ชอบอาอุเบกขา มาครองไว้ถ้ายังอุเบกขาครองไม่ได้ก็ขันติ ขันติอดทนหนักนั่นเขาสมเขามาด่าไอ้หมา เนี่ยเขามาด่าไอ้หมา พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงหมามีหาง เขาด่ามา เราเขาด่ามาเราไม่มีหางเนี่ย เขาด่ามาก็ถูกหมา ไอ้หัวร้อน หัวร้อนจริงๆนี่ขันติ อุเบกขาจะสามารถประคองจิตให้เป็นหนึ่งได้ นี่เพราะฉะนั้น พ่อตั้งที่ที่พ่ออยู่เรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์ก็เพราะเหตุนี้แหละปู่เทพท่านรู้ว่า ผู้มาปฏิบัติตั้งใจตรงนี้แล้วจะสามารถได้อารมณ์เลิศเป็นหนึ่ง ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหลายคนแล้วไปอยู่แล้วก็ติด ไม่ยอมไปแล้วใครจะตามไปล่ะพ่อจึงเหมาเอาว่า เป็นดินแดนมหัศจรรย์และพ่อท่านก็รู้ว่าใครมาปฏิบัติตรงนี้ตั้งใจไปจริงๆแล้วจะได้อารมณ์เลิศเป็นหนึ่ง เอกคตาจิตก็คือ ตอนแรกถ้ามันยังไม่นั่นเนี่ยอดทน ขายอดทน อดทนอดทนอดทนไม่ให้จิตของเรามันไป ชอบไปชังไปโกรธไปเกลียดไปเครียดไปแค้นให้มันไม่ต้องเป็นอดทน นานๆเข้า เมตตาอุเบกขาก็จะเข้ามาครอง เมตตาอุเบกขาเข้ามาครองแล้วก็อารมณ์ได้เป็นหนึ่งเป็นอารมณ์จตุตฌาน พระพุทธเจ้าท่านเทศกับพระสงฆ์ว่าภิกษุทั้งหลายทำวินัยนี้มีวิมุตติเป็นสาระวิมุตติ อะไรเป็นวิมุตติวิมุตติคือฝึกหัดจิตให้มันอยู่เหนือกระแสโลก กระแสโลกเป็นยังไงกระแสโลก เต็มไปด้วยความโลภความหลงความโกรธความเกลียดความเครียดความขมอาฆาตพยาบาทจองเวรทิฏฐิมานะจองหองอวดดี กระแสโลกเป็นอย่างนั้นเรามาฝึกอย่างนี้มายกจิตขึ้นสู่กระแสโลกฝึกตามสติปัฏฐานสี่ แต่ต้องให้ทำให้มัน ให้ถูกแบบ ต้องปรับ อินทรีย์ให้มันเป็นปกติเหมือนที่พ่อพูดนั่นแหละจะปรับให้สมบูรณ์ได้ ก็มีตั้ง6ประการอิริยาบถ ออกกำลัง อากาศ ถ้าตรงนี้มันเป็นอากาศวิทยาศาสตร์จะไปหาพ่อให้อากาศบริสุทธิ์อากาศธรรมชาติ <laughs> นี่พุทธเจ้าบอกว่าต้องออกไป จาโคสติงปฏิโชทักษานมุตติออกห่างนาราภุหัตตัดเยื่อใยนี่นั่นแหละ ทุกท่านถ้าพร้อมจะไปอย่างนั้นได้เลยโอ้ยสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่างเลยตามพระพุทธเจ้า เรียกว่าอากาศอาหารเนี่ยขอให้พยายามเด้อถ้าอยากให้หุ่นหล่ออย่างนี้ก็พยายาม เว้นอาหารรสจัดแล้วก็ ดื่มน้ำมากๆนี่เพื่อจะได้เรียกว่าเรื่องอาหารพุทธเจ้าให้พิจารณาไปหมดแหละว่าโอ้ยนอกจากนั้นแล้วก็ อะไรเป็นโทษอะไรไม่เป็นโทษต้องชิมดูก่อน ชิมดูซะก่อนจึงค่อยทาน ข่าวแรกเนี่ยชิมซะก่อนถ้ามันไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ ในทางทนทุกข์ทรมานเนี่ยก็ทานไปเรื่อยๆนี่ เรียกว่าชิมดูพระพุทธเจ้าท่านให้สอนอย่างนั้นพิจารณาเรื่องอาหารมีโทษไม่มีโทษ เป็นโทษหรือไม่เป็นโทษหรืออาหารที่ควรหรือไม่ควรอะไรทำนองเนี่ยพระพุทธเจ้าให้พิจารณาอย่างนั้นเนี่ยอาหาร อารมณ์ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นี่ต้อง ยากหน่อยเด้อแต่เราก็ต้องพยายามไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็ดีเอง ปรับจิตวิญญาณของเราให้มันเป็นธรรมชาติ ปรับจิตวิญญาณของเราให้เข้ากับธรรมชาติ ซึ่งชาวพุทธ100% ติดแค่เนื้องอก อะไรเนื้องอกอ่ะ การปลุกเสกเวทมนต์คาถาวิชาอาคมการปลุกเสกเครื่องรางของขลังนั่นน่ะ เนื้องอกของศาสนา100% รู้สึกไปติดตรงนั้นแหละ บางเปอร์เซ็นต์ก็ไปติดอยู่กับสะเก็ดของศาสนาเกร็ดของศาสนาก็คือการสร้างวัดแข่งกัน สร้างวัดแข่งกันโอ้ยโบสถ์ใหญ่ที่สุดสวยงามที่สุดพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดสวยงามที่สุดกุฏิศาลาใหญ่ที่สุดงามที่สุดนะสร้างอย่างนั้นเรียกว่าแข่งกันสร้างวัตถุทางศาสนา แล้วจะติดลบ ติดลบยังไงพระเจ้าบอกว่า พระปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาปริยัติศาสนาจะอยู่ได้ เพราะเราชาวพุทธ ช่วยกันรักษา ถ้าชาวพุทธ ไม่รักษา ชาวพุทธนั่นแหละจะทำลายสารธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สารธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะถูกทำลายสูญหายละทานไปเพราะชาวพุทธไม่เรียนธรรมไม่สอบธรรม ในด้านปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาไม่ปฏิบัติศาสนา เนี่ยถ้าปฏิบัติศาสนาแล้วเหมือนอย่างท่านทั้งหลายเนี่ยทุกท่าน ได้ช่วยกันมีส่วนสำคัญในการสืบอายุพุทธศาสนา ด้วยการนำท่านทั้งหลายเข้ามาปฏิบัติสติปัฏฐาน 4ซึ่งเป็นธรรมสุดยอดของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการสืบอายุพุทธศาสนาถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ถ้าบริษัทไม่ทำอย่างนี้นะโอ้ยอีกหน่อย สารธรรมคำสอนจะไม่เหลือหรอ จะเหลือแต่โบสถ์ เหลือแต่ศาลาเหลือแต่กุฏิ เหลือแต่พระพุทธรูปเหลือแต่นักบวชครองผ้าเหลือง ทุกท่านเห็นอยู่สมัยละนักบวชครองผ้าเหลืองสร้างปัญหาในหน้าหนังสือพิมพ์ในจอโทรทัศน์ มั่วสีกามั่วสุรา มั่วยาเสพติด บางทีถูกจับกันสึกทั้งวัดเลยก็มี <laughs> เนี่ยมั่วอย่างนั้น เดี๋ยวนี้โอ้ยตามบ้านนอกก็มั่วขับรถ เนี่ยโอ้ยนั่นแหละนักบวชสร้างพองผ้าเหลืองสร้างแต่ปัญหาในพุทธศาสนาให้โซมัวหมองไปเลย ไม่ใช่มัวหมองแต่ทำลายเลยก็ถือว่าตั้งตนเป็นตัวเป็นปากต่อธรรมคำสอนทำทุกอย่าง ทำลายทุกอย่างเนี่ยบางทีก็เป็นโจรปล้นศาสนาสารพัดนั่นแหละถูกจับสึกกันเยอะแยะ เงินทอนวัดเงินทอนวัดนะ <laughs> อันนี้นี่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเป็นการช่วยกันเสิร์ฟอายุพุทธศาสนาเอาศาสนาไว้ให้คนดู ได้ยินไหมล่ะ จะอยู่กับเราผู้ปฏิบัติ งามเย็นสงบสำรวมเรียบร้อยเป็นยี่ห้อบ่งบอกถึงความเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญา ผู้มีศีลสมาธิปัญญานั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้ ต่ออายุพุทธศาสนาให้อยู่ได้ อยู่กับการปฏิบัติของเราขออนุโมทนาเด้อ
ได้อิ่มเอมใจในธรรมะของพระเดชพระคุณท่านแล้ว ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
หัวใจแห่งการภาวนาคืออะไร คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ วันนี้ค่ะเรามีคำตอบมารอมอบให้แล้ว ไปรับชมกันเลยดีกว่า
หัวใจภาวนาถามว่าเราจะเจริญภาวนาอย่างไร ให้ได้ผลดีที่ถือว่าเป็นหัวใจของการภาวนาหรือที่เรียกว่าเจริญภาวนา ในเบื้องแรกก็ควรทำความเข้าใจคำว่าภาวนาก่อน ภาวนามาจากภูธาตุ ในความมีในความเป็น ในความหมายก็คือว่าจะต้องทำให้มีทำให้เป็นเกิดขึ้นก็คือทำให้กุศลภาวนาเกิดขึ้น ระหว่างที่เราทำการเจริญภาวนาอยู่นั้น จะทำให้กุศลภาวนาเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ต้องมีหัวใจในการที่จะเจริญ ในสติปัฏฐานสูตรท่านก็บอกเอาไว้ชัดถึงหัวใจของการเจริญสติปัฏฐานภาวนามีอยู่3ประการคือ อาตาปีสัมปชาโนสติมา อาตาปีแปลว่าความเพียรเผากิเลส สัมปชาโนแปลว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม สติมาแปลว่าระลึกได้ หากว่าเราครบองค์ประกอบของการเจริญภาวนา คืออาตาปีสัมปชาโนสติมานี้ได้ ก็จะเกิดผลดีทางด้านการเจริญภาวนาคือเกิดกุศลภาวนาขึ้นมาได้เป็นอย่างดี อาตาปีก็หมายถึงว่าจะต้องมีความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานก็ต้องประกอบด้วยความตั้งใจ อาตาปีความตั้งใจนั้นมีความสำคัญมากที่พระพุทธเจ้าถึงขนาดตรัสเอาไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติจะล่วงพ้นความทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ถ้าเราต้องการที่จะพ้นทุกข์ก็ต้องมาทำความเพียรกันด้วยการมาเจริญภาวนานี้เอง ความเพียรนั้นก็ต้องประกอบไปด้วยกายิกะวิริยะความเพียรทางกายเจตสิกะวิริยะความเพียรทางจิตหรือความเพียรทางใจ ขณะเดินจงกรมก็ต้องมีความตั้งใจในการเดินจงกรมขณะนั่งก็ต้องตั้งกายให้ตรงอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเป็นความเพียรทางกาย ส่วนความเพียรทางใจก็หมายถึงว่าเราจะต้องมีความตั้งใจในการกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐาน จะต้องมีความตั้งใจ ไม่ใช่ไปทำเป็นหงอยเหงาเสื่องซึมในการกำหนดอารมณ์กรรมฐานนั้น อาตาปีในความหมายก็คือว่าจะต้องมีความขมักเขม้นถ้ามีความขมักเขม้นขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ สัมปชัญญะคือความตื่นตัวขึ้นมา และเมื่อมีความตื่นตัวขึ้นมาแล้วสติมาคือการรึกได้รึกทันก็จะตามมาได้ทันที นี่คือองค์ประกอบสำคัญที่เรียกว่าเป็นหัวใจของการภาวนาทั้งทางด้านสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐาน จะต้องมีอาตาปีความเพียรระดับเผากิเลสคือมีความตั้งใจเป็นอย่างมากมีความขมักเขม้นในการทำความเพียร มีสัมปชาโนคือความรู้สึกตัวแล้วก็มี สติมาคือการรึกได้ตามอารมณ์กรรมฐานนั้นเราก็จะประสบผลดีในการเจริญภาวนานี้เรียกว่าเป็นหัวใจของภาวนาอย่างแท้จริงเลย
สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งใดที่น่าสนใจบ้าง รอติดตามกันนะคะ ที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกคืนวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ